เค เดี๋ยวถ้าพร้อมนะฮะผมจะขออนุญาต เอาสไลด์ตัวนี้นะครับพักก่อนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเปิดตัววิดีโอให้ดูนะครับผมก็จะเป็นวิดีโอที่ทำขึ้นมาเองนะฮะง่ายๆอธิบาย Drill Pattern นะครับห้า Pattern นี้นะครับเดี๋ยวลองรับชมกันครับ โอเคฮะ อันนี้เป็น Kick and Sculling นะครับ four to eight kick เตะขา สี่ถึงแปด ครั้งแล้วก็เราทำมือแบบ Sculling นะฮะขึ้นมาหายใจคล้ายๆกบนะครับ ฝึก การสัมผัสน้ำ ฝึก ความรู้สึกในเวลาที่มือนะฮะต้องดึงน้ำแล้วก็ฝึกการเตะขานะครับ เดี๋ยวท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวนะฮะกำลังมาแล้วฮะ อ่า Single Arm นะครับ Swim with one arm to focus more on arm movement อ่านี้จะเห็นเลยนะครับว่าผมดึงแค่ แขนซ้ายอย่างเดียวนะครับก็เป็น Single Arm left นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเตะขาเนี่ยประมาณเช่นเดียวกันหก แปดหรือสิบครั้งแล้วผมก็จะดึงน้ำหายใจฝั่งซ้ายนะฮะที่ทำไปนะฮะเพื่อฝึกการดึงน้ำความรู้สึกในการดึงน้ำค่อยๆนะฮะให้เรารู้สึกตัวนะครับในฝั่งซ้ายอันนี้ catch up นะครับ Start catching phase once your hand reach another side of it นะก็เป็นการว่ายเรียกได้ว่าถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆก็มือแตะมือเนาะพอมือลงปึ้ง อีกมือหนึ่งดึดึงแล้วก็ ดันน้ำนะครับ วิธีนี้ ทำให้การว่ายน้ำของเรานะฮะ ไหลลื่นแล้วก็ทำให้เรายืดตัวได้มากขึ้นนะครับ Side kick Gliding นะฮะแน่นอนท่านี้ก็ ไม่ได้ง่ายนะฮะแต่ว่าสามารถทำได้นะครับเหยียดยืดแขนแขนเดียวไปข้างหน้าอีกมือหนึ่งอยู่ข้างลำตัวเตะขานะครับ หกถึงแปด ครั้งแล้วก็ สลับมือนะครับ หายใจนะฮะอ่าจะเห็นว่าผมสลับมือนะครับแล้วก็หายใจนะฮะ อันนี้เป็นท่า Side kick หรือ Gliding นะครับ ฝึกการเตะขาฝึกการทรงตัวนะครับฝึกการลอยตัวในน้ำ Bilateral Breathing นะครับ Swim and breathe every three five seven stroke นะฮะ เป็นการฝึกหายใจสองฝั่งนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ถนัดขวาถนัดหายใจทางฝั่งขวาเพราะนั้นการฝึก Bilateral Breathing จะทำให้ผมได้มีโอกาส หายใจฝั่งซ้ายซึ่งนั่นจะมีประโยชน์มากเมื่อเราไปว่าย Open Water ในการที่หลบแดดหลบคลื่นนะครับอ่าอันนี้จะเป็น Drill ทั้งหมดนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สไลด์ของการว่ายน้ำนะครับ